ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพี่ๆชาวรถบรรทุกหกล้อนะครับ หรือ สิบล้อ เอฟ ซี ของตั้มหกล้อทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ ช่องตั้มหกล้อดั้มซิ่งสุรินทร์ Channel ครับ วันนี้มา เยี่ยมเจ้าร็อกตัวแสบนะครับ แล้วก็อยู่กับทีมงาน ชายเปาหกล้อซิ่งนะครับ หรือชายเปาแท็กซิ่งนะครับ สบายเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง แมน
ธรรมดาพวกตะเสาพวกนี้ได้ไม่ได้เฮ็ดแม่นบ่
แมน อ่ะปล่อยตัวครับพญาแสงอาทิตย์นะครับ ล็อกกี้ร้อยเก้าห้า สีน้ำเงินแก้วนะครับ ก็จะลั่นไหมเอ่ยนะครับ ก็ชายเปาจัดหนักจัดเต็มให้ครับ โอ้โห เสียงแต่นี่กินขาด ช้าน้ำเนิบครับ ไม่ชันครับ สเต็ปเดิมครับ ต้องมีมาซิงเงนะครับ อยู่ข้างๆ เหมือนกันกับ เดก้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นคันใหม่ของเขานะครับ พระยาแสงอาทิตย์ คนดังเมืองมหาสารคาม ตามด้วยเดก้านะครับ เสียหมู ถอยลงไปครับ ตรงนี้น่าจะขุดสระนะครับ <laughs> ทำกี้ ถอยไปโดนมือแมคโครครับ <laughs> สติกเกอร์ ก็สติกเกอร์ ตีเล็กนะครับ หรือว่าตีหิต อันนี้ก็จะขุดสระนะครับ ดูท่าทางครับ นี่ครับ ห้าคันนะครับ หล่อลากดินเบอร์สิบเอ็ด ขับเคลื่อนโดยเสี่ยหมูนะครับ เอาไปเทใส่นี่ ฮะ เอาไปเทใส่
ลงสระพยากรณ์
โอ้
ว่าไปล้างหน้ายังบ่เช้าอยู่ รถบ่มีงานสิรถ
อยู่หุ่นกับรถหลายแล้วเด้อ งานมันเอองานมันน้อย ก็เลย คนขับมันก็บ่มี
มันคือบ่เคยสโลว์มันต่ำอยู่ อ่ะเอารถโค้มาจนห้างแปดพันเลยยังบ่หูอยู่
เนี่ยมันสั้นๆ เอามันสั้นๆแหละมันค่อยดังดี ถ้าผู้ใดดังๆนี่เปิด
พ่อทดแจก
<laughs>
แห้งไหลเข้าขาด
ข้ากี่ดินไปสตาร์ทเป้าขา
เรียนเผาแล้วว่าพ่อลูกกระตากากบาดแตกอีก
เออ
ตุ๊กตา
โอ้
อันนี้งานนี่ห้าร้อยเที่ยวครับ
ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนยาง
โอ้
มีเด็กครับในรถมีเด็กด้วยสองคน นะครับ อ๋อมีหน้าแต่เสียงมันดังแปลกๆนะครับมันมีท่อออกจากนู้นนะครับ วันนี้เราก็เอาคันนี้มานะครับเพราะว่ามาบ้านตัวเองครับก็เลยขับมอเตอร์ไซค์มาเล่นนะครับ มาเจอกับทีมงานชายเปาแท็กซิ่งด้วยครับ มีโอกาสก็ จะถ่ายภาพบันทึกภาพให้ ได้เป็น ให้ เอฟ ซี ชายเปาแท็กซิ่งได้ หายคิดถึงกันนะครับหรือว่า ทีมงานอู่ช่างพลนะครับ ซื้อขาย แลกเปลี่ยนรถหกล้อสิบล้อเทรลเลอร์นะครับ มีให้ดูมากมายนะครับ ใครที่สนใจก็เชิญมาจับจองกันได้นะครับ